โอเลวะโอ แล้วโอรักนะโอ แล้วโอ ละเมอ แล้วจะกล่าวเล่าเรื่อง12บท โอ้ยขอบกำหนดทุกตอนแม่ทำนองจ้า กล่าวถึงนางnoraผู้ที่จ้าจ้า เรารักนาเจ้างามมือ ที่นี่ เราครับจับเรื่องนะดิฉันเองนี่คือนางมโนรานะครับนางมโนราเป็นเมียของพระศรีสุตนทุกพรานบุญที่จับตัวมาอยู่บ้านนี้เมืองนี้ก็หลายวันแล้วนะ ที่นี่ ไอ้โอนเท้ามันทำนายทายทักมันกลั่นแกล้งดิฉันว่าดิฉันนี่เป็นกาลีบ้านกาลีเมืองแต่ดิฉันอยู่บ้านนี้เมืองนี้บ้านจะเรื่องเมืองจะคายเพราะฉะนั้นให้จับ nora นี่ไปเผาไฟ ที่นี่ nora ก็รักตัวกลัวตายค่ะ nora นี่ไม่อยากตายอยากจะลบบ้านลบเมืองของ nora แต่ไม่รู้อีทำปลือแล้ว nora ก็เลยคิดกลอุบายจะไปข้อปีกข้อห้างจากแม่พัว เมื่อได้ปีกได้ห้างแล้ว nora จะบินกลับบ้านกลับเมืองค่ะที่นี่วันนี้ nora จะชวนสนมกรมวังชวนเสนาอามาตย์ไปด้วย จะไปกับเราไหมล่ะเสนาอามาตย์ ไปนะ ที่นั่นก็ไม่ปักวานานข้านจา แล้วรีบไปหน้าองค์ของแม่พัวแล้ว แม่ค้า กลับมาจากค่ะ เยอะที่หนึ่งมาถึงหน้าองค์ของแม่พัว แม่กา เจนามาเด้อ ยกขึ้นก่อนตา เราเดินมายังไม่ถึงหน้าองค์ของแม่พัวที่ จากองค์แม่นี่มันอยู่ไกลเส้นไกล ยืนก่อนเจนามายืนก่อน แล้วคอยยกยางวางตาแม่พัว เดี๋ยวทีนึงคราวนี้ถึงหน้าห้องแม่ผัวแล้ว แม่คะ แม่คะ แม่อยู่ไหนอะคะ
ในห้องนี่ลูก
อยู่ในห้อง
นั่งหลับไปเดียวใจนึง
นั่งหลับ ตายแล้วว่าแล้วใจ nora เดินกันไม่ทนแล้ว
เดี๋ยวหน่อยแป๊บเดียววิผมเดียวลูก
โอ้ ยังผมยาวเลยอะแต่เป็นแม่
ยังสวยลูก
ยังสวยเลยนะแม่นะ แม่คะ โอ้ ใช่เด็กข้านเหือแต่ว่า ไหนแม่อยู่ทางไหน
อยู่ทางนี้
โอ้
เอ้า ลูกหล้า
อ๋อ สวัสดี
เฮ้ย ตาเหมือนโตอ่ะเก้ย
ไม่พบกันนานแม่นะ
มันปรือเราต้องการจะมาศึกษาเรียนวิชามนต์นะลูก
หรือว่าไหนได้กินหน้าโป้แต่เจอกันแล้วอะแม่
เฮ้ย ลูกเอ้ย ถึงแป้งหวานลูกเอ้ย
แป้งหวานอ่ะ
ไหวไม่แล้ว
แป้งหวานอ่ะเนอะนะคะ
มาลูกเอ้ย เนอะ แต่เรากิน นี่
ไอ้ได้ไหม
ไอ้ก็ถึงเสกเลยหรอ
อ๋อเนี่ยเหิน
น้องไอ้ตรงครูว่าแม่ที่หรอ
จะเอ็นดูแม่นะ
มึงนี่หน่อยนะมาทำน้อยหรอ
ที่นี่ nora มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจไหมคะ
ไอ้ตายโหนแล้วจะมีเรื่องร้อนเนื้อร้อนใจให้พ่อแม่ให้พากันมากันลุยเชียร์แม่
อย่างนู้น นี่ nora กับเสนามานี่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ
โอ้นี่ใช่นะอามา
เสนามาต้องลูกไหมคะ
ว้าวตัวเท่าไหร่อะลูก แม่ป้าไปซื้อไปเลี้ยงสิ
ไม่เมเล่เสนามาเป็นอะไรไหมคะ
นกเขา อะไรพี่เอ้ยนี่พวกแม่นะลูก
โอ้นี่ได้เลย
เด็ดบอกให้มากบเด็กข้าเด็ดพัว
จะไว้แต่งโคมเด็กกันได้ปอ
ตั้งหัวบังก้มไม่ใช่ตั้งก้ม
อ๋อ เอาบังโคม
อันนี้นุ้ย
ซึ่งวันนี้ nora นี่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจค่ะ
ไอ้ลูกมีเรื่องนั้นน่ะใจไรอะลูกบอกแม่เรื่องนั้นที่แม่ช่วยได้แม่จะช่วยเต็มที่เลยเหรอ
เรื่องร้อนใจ แม่สัญญานะคะว่าจะช่วย nora เต็มที่
แม่เอ้ยก็ไอ้หนุ่ยเอ้ยปากบอกสำหรับลูกโดราได้ตังหมดลูกเอ้ย
แล้วซึ่งแม่ได้รู้เรื่องเล่าข้าวที่ว่าไอ้อ้นเต้ามันทำได้ใจจากแล้วไม่แม่คะ
กาแม่หน่อยได้
อ่ะ
ก้อนใจลูกเอ้ยมาคว้าวเลยลูก
ของใจเยอะ
กลัวมาไม่ขวัดแม่ที่แกมาคว้าวลูกเอ้ย
จ้ะ เอ็นดูปอลุงโต๊ะคำคลอเล่นลาว อันจะได้พอต้องคำคลอเล่นง่ายไหมคะ
ไม่ต้องหรอกเออ
นึกว่า
ถึงไม่ใจมาเอาอะไรอ่ะนุ้ย
วันนี้นี่ไอ้อ้นเต้ามันทำได้ใต้จากวัน nora นี่เป็นกาลีบ้านกาลีเมืองไหมคะ
อ้าวเดี๋ยวเจ้าค้าอยู่ไหนอะลูกนี่เป็นกาลี
เป็นกาลีไหมคะ
อ๋อกาลี
กาลีอาชีพเขาไหมคะ
อย่าดังนะลูกเออเที่ยงก็ปิดโรงแรมแม่ก็ไม่อ้อนไปอะลูกเออ
ไม่อ้อนไปเหรอ
นั่นเลยนุ้ย
เออไม่พอแม่ยังอยู่
ไอ้นี่ไว้ตอกคำลูก
ไว้ต่อคำเออ
ไอ้นั่นไปอยู่เลยเราค่อยไปนอนขัดเฮือกกัน
ถ้าเราทุกที่นี่ nora นี่
ใจอะนุ้ย
มากราบทูลเสด็จแม่
อ๋อ โอ้ ลูกหลานเจ้าภาพกับ ครูหมอมาเร็วก้าวมาได้เพื่อได้ตุลาได้ทราบไหมไร ส่งได้ได้ทราบ
เต๋ามาแล้ว
นั่งก้อนนั่งก้อนนั่งก้อนกันนั่งก้อนเรานั่งก้อน
นั่งก้อนเส้นหน้ามานั่งก้อน
นั่งก้อนยืนนานแค่พวกเขา
ไม่รู้ใครมาชมเลยเด้อ
แล้วเนี่ยลูกของแม่ลูก
นี่แหละแม่ครับ
จะต้องการอะไรนะนุ้ย
nora ที่ขึ้นมากราบทูลเสด็จแม่วันนี้แม่ครับ
เรื่องอะไรอะลูก
nora ว่าก่อนที่จะตายนี่ nora อยากรำถวายเทโวเทวาเทวดาเจ้าแม่ครับ
โอ้เจ้าจะรำถวายเทโวเทวาเทวดา
nora จะรำถวายเทโวเทวาเทวดาเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย
สาธุ nora นะจงสาร
nora และก็พวกเสนาอามาตย์นี่จะรำถวายเป็นครั้งสุดท้าย
โอ้นี่เจ้ากับเต้นานี่รำได้เหรอ
รำได้แม่ครับ
แต่อย่างนั้น
แต่ว่านั่นแหละตอนนี้ยังรำไม่ได้ที่
ทำไมอะลูก
nora ยังไม่ได้ปีกได้หางจากเสด็จแม่ที่แม่ครับ
อ๋อแล้วเจ้าเอาปีของฮักทำไม
เอาปีกเอาหางของ nora นี่
ใจอะลูก
คือ nora ก่อนจะตายนี่ nora ต้องรำถวายเทโวเทวาเทวดาเจ้า
โอ้รำถวายเทโว
ทีนี้ก็มาไม่มีปีกไม่มีหางนี่ nora ก็รำไม่ได้
โอ้ท่านจะลองเอาปีเอาหาง
เอาปีกเอาหาง
ได้ลูก แม่จะประทานปีกประทานหางให้กับเจ้า nora
แม่จะประทานปีกประทานหางให้กับ nora
จ้า
นั่นแหละแม่ครับ
เดี๋ยวลูกนะ
อันนี้ปีก nora นะคะ
นี่ปีก nora ลูก
ลายอะไรแม่คะ
นี่ก็เรียกว่าลายดอกพิกุล ถ้าว่าตรงกลางก็เรียกดอกพิกุล ถ้าว่าแถวกลางก็เรียกว่าบังสกุล เป็นลายฟ้า
สกุล
อันละนุ้ย ทีนี้ nora ใส่หันหลังมาลูก จะแม่ครบไหมฮะ
หันหลังเลยแม่คะ
อันแน่ อันโต้ย อันโต้ยลูก อินเป้ลูกเออ
เข้าเลยไหมแม่คะ ค่ะ
วงไหนนี้
ตาลงพุ่งค่ะ
ไอ้ได้ปีกเลยฮะช่วยวิม
ช่วยวิ่งเลยนะ
อันนี้นุย
ถึงนึกบอกให้หน้ามากับเราละไหม
พร้อมกับพร้อมน้อยๆเลย
พร้อมน้อยๆ
พร้อมไม่นักพร้อมไม่แน่น ก็ได้จะรำ nora ไหว้แม่ไหว้เทวเทวา
รำไหว้เทโวเทวาเทวดาเจ้า
แม่จะนั่งเล่อยู่ตรงนี้
แม่นั่งเล่ตรงนี้นะแม่กา
อย่ารำไปทุกแรงลูกสายตาแม่เล่ไม่ไกลดี
แม่เล่ไม่ไกลดี
อันนี้นุย
ทีนี้ให้ nora รำสูงเต็มไหนได้แม่กา
ไอ้บอกว่าผ่อนปลายยาก้านี่นุย
ปลายยาก้าไม่ปักรำเลยแม่กา
แม่เอ้ยน้อยๆนี่ถ้าสูงแรงสายตาแม่เล่ไม่ดีแม่เป็นต้อ
แม่เป็นต้อ ทีนี้ยังทิ้งหนึ่งเลยแม่กา
ไอ้ไรอะหรอ
ทีนี้เรารำถวายเทโวเทวดาเจ้าแล้วนี้ กลัวว่าท่านจะสอดส่องตาทิพย์ลงมาแลมิเห็น
อ๋อ ถึงพันพรือ
อยากให้แม่เบิกจากให้ nora สักสามเรื่องกันแม่กา
สามเรื่อง
สามเรื่อง
สามเรื่องมันเท่าใดอะนุ้ย
กาเรื่องหนึ่งเจ็ดตับแม่กา
เรื่องหนึ่งเจ็ดตับ 3 3 7 3 7 28 ได้เหรอ ก็เดี๋ยวแม่จะให้เสนามาช่วยเบิกจากให้สัก 28 ตับ
แม่คิดไหมนี่แม่กา
เนี่ยเที่ยงแม่ แม่จบคณิตศาสตร์ลูก
แม่เรียนเลขกับพ่อตานไหนนี่
พ่อตานยวน ทีนี้แหละลูกเอ้ย รำไม่สวยรำไม่งาม แม่จะนั่งคอยให้กำลังใจตรงนี้นะนุ้ย
นั่งคอยตรงนี้แม่นะ
จ้า
แล้วรำไหว้เทวาเถิดครับ
รำไม่งาม รำไม่สวยสวย ใหญ่เอไว้นักนัก จ้า เอา เฮ้ย nora ก็รำสวย ประดมทุกวัน เสนาอามาตย์ต่างสนุกสนาน คืนรำกัน เอา เอา สิ่งที่บนบานศาลกล่าวไว้ ขายข้าในลูกให้พบแต่ความสุขความเจริญ รำไหว้ครู รำไหว้ครูหมอ รำไหว้ตาหลวงทุกนามทุกองค์ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าไข้ ศัตรูหมู่มารอย่าเข้ามาใกล้ สิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนา ทำไรก็ให้คล่องให้คล่อง ไปเหนือล่องใต้ ศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ตายายคุ้มครองรักษา เอา ให้หลุดหนี้หลุดสิน ไม่คลายไม่คล่อง สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน โอ้ กล่าวถึงนาง nora ผู้ปรีชาชาญ นางเอ๋ยผู้ปรีชาชาญ โหราจารย์ตอนเช้า โหราไปเฝ้าไป โหราจารย์ไปเฝ้าไป โหราจารย์ ไปเฝ้าไป ขึ้นไปลอยลอยไปกับแม่ผู้ ไปเฝ้าตัวไม่มีตาเจ้าลอยไม่ขาดใจ ไม่ตัวเลยได้ไม่ขาดใจ ไม่ตัวเลยได้ ไม่ขาดใจ ได้ปีนี้ ไม่ได้และมุยที่และแม่พ่อไป ไปเรื่องใจใจ ใจไม่ลา ใจไม่ลา
ใจเราของเรานี่วัดมาใจเราเป็นลมก่อน